สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะนางนางเว้านะคะนางเว้าคือเก่าค่ะนะคะ FC นางยังนางทำคลิปน้องหลาคือเก่าเด้อค่ะนะคะน้องหลาก็ดำเนินอ่าไปคือเก่าเด้อค่ะนะคะ ขอบคุณน้องลานะคะ ขอบคุณ FC น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ ยังบ่ทิ้งบ่ปาการนะคะน้องลาค่ะ คือเก่านั่นแหละคือเก่าแบบน้องลานั่นแหละนะคะก็ยังเดินเอ่อ งานแต่ยังดำเนินไปเรื่อยๆนะคะดำเนินต่อไปนะคะ แต่ว่าคอยเฮ็ดคอยหยังเอานะคะบ่ต้องฟ้าวนะคะกำลังสิไปเฮ็ดงานมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดเด้อค่ะนะคะมื้อนี้นะคะบ่ได้ไลฟ์สดดอกเพราะว่า จังไดล่ะ มันสิไลฟ์ไลฟ์สดบ่ได้นะคะ เพราะว่าจังไดล่ะอ่ามันมีลูกค้านะคะมื้อนี้เนาะ นะคะ FC นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะนะคะ อี พี สิบนะคะตัวกันจองบัตรจองปีเด้อค่ะนะคะวันที่สิบแปดมกราเนาะนะคะ FC นะคะ อ่าบัตรก็ยังน่าจะเป็นร้อยคะแนนคือเก่าเนาะหรือค่ะหรือว่าร้อยที่เก่าเนาะนะคะ ไปเรื่อยๆเด้อค่ะนะคะ บัตรใดจังได้ก็เอานะคะ เพจล่าลำละครแฟนเพจเด้อค่ะ FC นะคะค่อยๆไปเรื่อยๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่ๆนะคะพ่อพ่อแม่แม่อย่าทิ้งอย่าปะน้องหลาเนาะนะคะ แต่ว่า FC หลายคนคงหูอย่างมาหลายๆอย่างแล้วล่ะนะคะ FC หลายคนบอกว่าผมออกมาแล้วคุณพลอยผมไม่ไปแล้วนะคะ ผมรู้แล้วอะไรคืออะไรวะเด็กตอนนี้ก็บอกว่ากับทุกทุกคนก็ยังเว้าอยู่ว่าสงสารน้องหลานั่นแหละนะคะ น้องหลาก็ดำเนินงานไปเรื่อยๆเด้อน้องหลานะคะ อ่าดำดำเนินงานไปเรื่อยๆนะคะน้องหลานะคะแล้วก็อ่า อีหยังก็ตามแต่สมบ่สมควรเว้าก็บ่ต้องไปเว้านะคะ เงียบไว้นะคะ เงียบไว้ บ่สมควรเว้าโตก็บ่ต้องเว้าเงียบเงียบไว้เลยนะคะ ถ้าโตถ้าโตอ่าบ่เว้าอีหยังมันก็สิดีนะคะ ถ้าเว้าอีหยังต่อไปนะคะ มันก็บ่ดีนะคะ เพราะว่าบางคนเขาสิ แบบบางคนที่แบบว่าบางคนก็สิทับถมนะแต่ว่ามันทับถมบ่ได้หรอกนะคะ อ่าอ่าน้องหลาต้องเดินทางไปหนานะคะ ถึงจีซาจีเร็วจีซาแดก็บ่เป็นหยังก็พยายามเดินทางไปหนาถึง FC จะหน่อยนะคะโตก็บ่ต้องไปหยุดค่ะนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เข้าใจอยู่นะคะ FC นะคะทำใจสบายๆนะคะ FC ก็ทำใจสบายๆนะคะน้องหลาก็ต้องทำใจสบายๆนะพี่พลอยก็ยังต้องทำใจสบายๆเลยตอนนี้นะคะ พี่พลอยก็หูว่าอีหยังคืออีหยังนะคะ ตอนนี้นะคะ FC บางคนก็ตอนนี้นะคะ ก็ออกไปอยู่นะคะ ออกไปอยู่ค่ะออกไปอยู่ก็มันก็แล้วแต่ใจเขาเนาะนะคะ FC บางคนเขาก็บ่ได้ออกไปไสค่ะนะคะยังอยู่ตรงนี้ล่ะ เพิ่นก็จอบอยู่นะคะ เพิ่นก็จอบฟังอยู่นะคะ จอบฟังอยู่นะคะ เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะเพิ่นก็จอบฟังอยู่ว่าเออน้องหลาสิเป็นจังใดจังใดนะคะ แต่แต่มองค่ะนะคะ FC บ่ได้ทิ้งน้องหลานะคะ แต่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ว่าน้องหลาสิไปจังใดเราอ่าอ่าอนาคตสิเป็นจังใดเราอ่าการพูดการจา คนที่ว่าทับถมสิเป็นจังใดนะคะ แต่ว่าคนที่ว่าอ่ามันเว้าไปมันก็ม่วนปากนะคะแต่ที่ใดได้นะคะกระแสบ่มีดอกนะคะ ที่เว้าไปม่วนปากอะนะคะ เอ็มมันบ่มัน อ่าพี่พลอยคิดแล้ว FC คิดแล้วความจริงบ่มีสักอย่างหนึ่งนะคะ คนเรานะคะสะใจนะคะสะใจเอียงก็ได้คำว่าสะใจนะคะอ่าเอียงสักอย่างบ่มีความถูกต้องสักอย่างเลยนะคะ แม้กระทั่งเอกสารแม้กระทั่งอีหยังก็บ่ถูกต้องสักอย่างหนึ่งนะคะ มันก็คงสิยากอยู่นะคะ แต่พี่พี่พลอยย่านนะคะ มันจะมีประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยบอนะคะ ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยก็เตรียมรับไว้กันแล้วกันนะคะเอ่อนะคะบ่ใช่ว่าแลนหนีเขาเด้อนะคะอ่านะคะอ่าบ่ใช่ว่าแลนหนีปล่อยเขาลำบากนะคะอ่านะ FC ก็ค่อยเบิ่งอยู่นี่แหละนะคะ FC ก็ค่อยเบิ่งอยู่พ่อนิสาก็ค่อยเบิ่งอยู่ FC ก็ค่อยเบิ่งอยู่ถ้ามันประสบความสำเร็จได้มันก็ดีถ้ามันประสบความสำเร็จบ่ได้มันก็แย่ลง แต่ว่าพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ คนที่มีจิตใจแบบนี้นะคะ คนที่มีจิตใจแบบนี้นะบ่ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ เพราะว่าเพราะว่าคนเรามันบ่ซื่อนะคะบ่ซื่อสัตย์ปากกับใจบ่ตรงกันบ่ซื่อสัตย์นะคะ ความสำเร็จบ่มีค่ะนะคะเว้าไปโลดค่ะนะคะเว้าไปโลดอยากเว้าอหย่างก็เว้าไปโลดนะคะคำเว้ากับความจริงนี่มันบ่ตรงกันเด้คำเว้านี่อยากเว้าอหย่างก็เว้ามาโลดนะคะเว้าอหย่างก็เว้ามาเว้าอหย่างก็เว้ามานะแต่ความจริงมันเป็นไปบ่ได้นะคะ ความจริงก็คือความจริงนะคะเรียกว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาคิดความคิดของคุณที่ว่าความสะใจนะคะบ่บ่ได้หรอกนะคะอ่าเวลาเว้าอหย่างอยากเว้าอหย่างเว้าได้โลดเว้าได้โลดนะคะแต่เว้าไปแล้วนะคะสะดุ้งโหยงโหยงนะคะเว้าไปแล้ว ทุกคนที่เว้าอหย่างออกไปก็ตามแต่นะคะถ้ามันบ่เป็นความจริงนึกที่เว้าอหย่างออกมาก็เว้านะคะ ตัวเองนะคะกรรมมันก็เข้าไปหาตัวเอง แล้วก็สะดุ้งโหยงโหยงนะคะเฮ้ยกูเว้าอหย่างไปไม่นี่กูเว้าอหย่างไปนี่กูผิดบ่นี่นะคะ ที่ไหนๆได้นะคะ กรรมมันเข้าไปในตัวตัวเองเต็มๆแล้วนะคะผิดเต็มๆนะนะคะ แม้กระทั่งความคิดก็ผิดแล้วนะคะอ่าแม้กระทั่งความคิดคุณก็คิดผิดแล้วนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ ความคิดก็คิดผิดแล้วนะคะ เอาแค่นี้เด้อนะคะ เพราะว่าก็บ่ได้บังคับกันนะคะ กันยังว่าพี่พลอยถามว่าพี่พลอยเมื่อยพี่พลอยเจ็บ FC ก็คือพลอยคือนิสาคือกัน ผมผม ผมออกมาแล้วว่าแต่เด็กก็บอกเขามีผู้รักผู้ใหญ่เยอะเลยค่ะนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เว้าหลายนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ดูห่างๆออกมาแล้ว เพิ่นเจ็บ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเจ็บเนาะนะคะเฮ็ดจังใดได้ล่ะในเมื่อเพิ่นเจ็บอะเพิ่นก็ต้องเบิ่งอยู่จังซี่ล่ะนะคะ ค่อยเบิ่งต่อไปนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะก็บ่ได้ว่ากันเด้อค่ะนะคะ เพราะว่าแต่ว่าพ่อนิสาก็คือเก่าค่ะนะคะ FC หลายๆคนก็คือพ่อนิสานี่แหละนะคะพ่อนิสาก็สิเบิ่งน้องไปนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะนะคะ อ่าจิตใจเฮาบ่ได้บ่ได้คิดเนาะบ่ได้คิดบ่ดีบ่ได้คิดอีหยังนะคะเฮาก็ไปได้นะคะ FC นะคะ แต่ว่าอ่าพ่อนิสานะคะพี่พ่อนิสาก็ขอความถูกต้องเนาะบางมือพี่พ่อก็บ่ได้ขึ้นไล่ดอกว่าพี่พ่อติดงานพี่พ่อมีงานนะคะพ่อก็ต้องแบบว่าทำงานไปก่อนตอนนี้นะคะ ช่วยช่วยเจ้าของร้านก็ไปก่อนเนาะนะคะ FC มันหลายนะคะลูกไอ้ลูกค้าหลายก็ช่วยกันไปก่อนเนาะนะคะ พี่พ่อก็ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวพอหมดลูกค้าแล้วลูกค้ากลับไปต่างประเทศไปแล้วพี่พลอยก็จะหยุดนะคะพี่พลอยก็จะหยุดเนาะแต่ตรงนี้แหละนะคะก็อยู่ร่วมกันตรงไปตรงนี้แหละอยู่กับน้องหลานนี่แหละนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตัวยว่าเห็นว่าลูกค้าเพิ่นหลายซื่อๆนะคะความจริงพี่พลอยบ่ตัวยก็ได้นะคะชีวิตพี่พลอยนะคะอยู่แบบสบายๆนะคะบ่ตัวยก็ได้นะคะป๋าเวลาพลอยไปเฮ็ดงานป๋าเพิ่นยิงหายเอานะคะเพิ่นบ่อยากให้ไปเฮ็ดเนาะแต่ว่าพลอยก็ ในเมื่อแบบตัวยกันว่าซั่นเนาะนะคะ FC ตัวยกันทำ ตัวยกันลูกค้ามันหลายนะนะคะเจ้าของร้านเพิ่นก็บ่ค่อยสบายนะคะเพราะว่าเฮ็ดงานหลายก็บ่ไหวก็เลยต้องตัวยกันไปนะคะอืมนะคะนี่แหละบ่ทิ้งบ่ปะขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะนะคะที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหลานะคะอย่าไปทิ้งเขานะคะ เบิ่งกันไปนะคะเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะนะคะแต่ว่าตัวก็ตัวยที่ว่าพอประมาณนะคะตัวยได้ที่ตัวยเนาะแต่ตัวยบ่ได้ตัวก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะตัวก็ตัวยได้แบบพอประมาณเนาะนะคะ FC หลายๆท่านเวลาพี่พลอยขึ้นตอนเช้าเนาะนะคะบางคนก็เข้ามาบางคนก็บ่เข้ามาบางคนก็บ่ฮู้นะคะว่าพี่พลอยขึ้นตอนไหนเพราะถ้าพี่พลอยมีเวลาพี่พลอยก็จะบึดเดียวขึ้นประมาณยี่สิบนาทีพี่พลอยก็ไปเฮ็ดงานแล้วนะคะพี่พลอยก็ขึ้นโดนบ่ได้เนาะนะคะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นนะคะพี่พลอยก็นั่งทำคลิปเนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะกดไลค์กดแชร์พี่พลอยนิสานำเบิ่งคลิปให้พ่อนิสาโดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณานี่ก็ช่วยกันแล้วเนาะนะคะ ปั่นเพลงน้องหลาไปเรื่อยๆเด้อค่ะนะคะ FC นะคะลำละครวอนแฟนปั่นลำไปเรื่อยๆเนาะจากใจลาน้อยนะคะตอนนี้ก็เริ่มล้อไก่ล้ออีหยังเนาะนะคะดำเนินไปเรื่อยๆแล้วล่ะนะคะค่ะเดี๋ยวก็ได้ฟังค่ะใจเย็นๆเนาะ อี พี สิบค่ะเจอกันวันที่สิบแปดมกราคมเด้อค่ะ